โอเค เช็คเสียงอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เสียงมาแล้วนะฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอ่อ ใครมาดูย้อนหลังนะครับ หรือว่าชมสดเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะ เพียงแค่กดนิดเดียวนะครับ กระตุ้นการมองเห็นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ช่วงเนี้ย การมองเห็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนะฮะ คนดูค่อนข้าง เอ่อ น้อยนะ เพราะว่า Facebook เนี่ยมันค่อนข้างปิดกั้นนะฮะ ไม่เหมือนเดิมเลยอะนะครับ ก่อนหน้านี้โหต้องบอกว่า คนดูจะหลักพันอยู่นะ เดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้เอ่อเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวางแผนหลังตลาดเนี่ยหยุดยาวแล้วนะครับ แล้วก็ทองคำน้ำมัน เอ่อไปยังไงต่อนะ ผมมองว่าไปต่อนะครับ แล้วก็หุ้นพักฐานเนี่ยจะรอรับตรงไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนกันเนาะ ก็คิดแผนไว้ให้ให้เพื่อนๆแล้วแหละนะครับ แล้วก็ลองเพื่อนๆลองดูแล้วกันเอาไปวางแผนต่อนะครับว่าจะเอ่อแผนจะเอ่อลงล็อกไหมนะฮะลงล็อกไหมเนาะนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปกันเลยนะครับ เอ่อประเด็นแรกเลยนะครับ ประเด็นแรกนะครับอ่ะขอย่อนิดนึงเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ เอ่อเรื่องสำคัญนะครับในช่วงของที่ตลาดบ้านเราหยุดเนี่ยนะครับแต่ตลาดตลาดประเทศเนี่ยเขาเปิดเนาะนะครับมันมีประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เอ่อตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันประกาศออกมาแล้วต้องบอกว่า เอ่อค่อนข้างร้อนแรงนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยจะมีสองตัวเนาะนะครับในช่วงของเดือนนะครับก็คือจะเป็นเอ่อตัว ซี พี ไอ Consumer Price Index นะครับกับตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับก็บ่งบอกทั้งคู่ทั้งคู่เนี่ยบ่งบอกเป็นลักษณะ เอ่อคล้ายๆกันก็คือเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัว ซี พี ไอ นี่ขึ้นต่อเนื่องนะฮะทางด้านซ้ายมือของเพื่อนๆเนาะนะครับก็ปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับอันนี้เป็นตัวเลขเอ่อของเดือนมีนาคมนะครับส่วน พี เอ็ม ไอ อ่านะครับเป็น manufacturing นะครับ ก็บอกเช่นกันว่ามันมีภาพของการฟื้นตัว นะฮะเออนะครับเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยไปกระตุ้นนะฮะกระตุ้นในเรื่องของเอ่อแนวคิดที่ว่าเฮ้ยเฟดเนี่ย จะไม่ลงอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นที่มันขึ้นมาร้อนแรงก่อนหน้านี้นะครับของสหรัฐอเมริกาหรือต่างประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับตอนนี้พักกันหมดเลยนะตลาดหุ้นพักกันหมดเลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เขามองกันว่าเฮ้ยเฟดน่าจะลงถึงหกครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ไล่ไล่ลงมาเนาะคือแบบเฮ้ยพอเงินเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคนก็มองว่าเฮ้ยจากหกครั้งเหลือสี่ครั้งเหลือสามครั้งจนสุดท้ายเนี่ย ตอนเนี้ยตลาดเริ่มมองกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยอาจจะลดเหลือเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับเออ ถ้ามันเป็นภาพเนี้ย โอ้โห ตลาดเนี่ย ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย คือตลาดมันลง อันนี้ทุกคนพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่คราวเนี้ย เราจะต้องคิดล่วงหน้าต่อนะครับ ว่าเฮ้ยแล้ว แผนสำหรับคนที่ ยังยังมีหุ้นอยู่ล่ะ เออ จะทำยังไงนะครับ หรือคนที่มีหุ้นต่างประเทศหรือหุ้นหุ้นไทยก็แล้วแต่เนี่ยทำยังไงไม่ได้ซื้อทองอ่ะ เออไม่ได้ซื้อทองไม่ได้ซื้อน้ำมันทำยังไง เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เอ่อพวกตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ สินทรัพย์ที่จะชนะเงินเฟ้อได้ก็คือทองคำกับน้ำมันนะครับนะจากสถิตินะครับจากสถิติเนี่ยก็คือทองคำกับน้ำมันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างทองคำเนี่ยนะครับก็เอ่อตั้งแต่มีความกังวลนะครับมีความกังวลเนี่ยผมจำได้เลยช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ เฟด เฟดนะครับเนี่ยนะครับ หลังจากออกมาเอ่อออกมาประชุมไปแล้วเนาะนะครับว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อตลาดก็ react ในลักษณะที่เป็นขาขึ้นนะครับพร้อมกับตัวเลขเงินเฟ้อนะเห็นไหม น้ำเอ่อทองคำเนี่ยขึ้นมาแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนน้ำมันนะครับเป็นทิศทางเดียวกันนะครับทิศทางเดียวกันปึ๊บนะ น้ำมันช่วงเดือนเมษายนนะครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วประมาณสัก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยนี่คือ เอ่อคนที่ ได้ซื้อไปแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดีใจด้วยนะครับก็ เอ่อแนวทางเนี่ยก็ยังคิดว่ายังคงไปต่อทั้งน้ำมันแล้วก็ทองคำนะอย่างอย่างตัวน้ำมันเนี่ยตรงเนี้ยย่อมาที่แนวรับพอดีเลยตัวเบรนท์นะครับโนก็อยู่ตรง แปดสิบเก้าจุดสามห้า นะครับตรงเอ่อตัว pivot ของตัว Fibonacci แนวรับตรงเนี้ยแข็งค่อนข้างแข็งนะครับลงมาชนหลายรอบแล้วนะครับก็สามารถยืนได้นะสำหรับตัวน้ำมันเนาะส่วนทองคำเมื่อกี้กับวกกลับไปนิดนึงไม่ได้ดูเทคนิคให้นะครับ นี่ ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะนะครับไม่พักเลยนะครับอันนี้ time frame day นะ time frame ชั่วโมงก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับคนที่เอ่อเทรด future เนาะนะครับเทรดสิบห้านาทีอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันช่วงท้ายนะเออตอนนี้ขอเป็นภาพใหญ่ก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นมานะต้องต้องบอกว่าเอ่อวิ่งอยู่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับสิบวันนะครับยังยังสามารถเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะยังไม่เคยลงมาลงมาแตะแค่ครั้งเดียวแล้วไปต่อเลยนะครับเพราะนั้นผมมองว่าเอ้ยแนวรับ ขอแบบ เอ่อลึกๆหน่อยละกันเนาะนะฮะตรงแถวแถวเอ่ออันนี้ เอ็กซ์ เอ ยู นะก็คือ สองพันสามร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนะครับ นะรอย่อก่อนนะครับภาพเนี่ยเป็นภาพขาขึ้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับคราวนี้แหละนะครับมันก็จะต้องไปคุยกันต่อเนื่องนะอันนี้ผมก็เอาภาพน้ำมันมาให้กับทองคำมาให้เนาะนะครับข้ามไปนะครับคราวนี้เราต้องมาคุยกันต่อว่าเอ้ยแล้ว เอ่อหลังจากนี้นะครับมันจะยังไงต่อนะครับในเมื่อเอ่อทุกคนมองเงินเฟ้อพุ่งนะครับเฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยแค่สองครั้งนะฮะเออนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องของรายการการประชุมเฟดนะครับเอ่อในวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนะครับเอ่อน่าจะประมาณช่วงวันวันศุกร์นะวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับที่จะรายงานเอ่อเป็นเป็นรายงานการประชุมออกมานะครับว่าเฮ้ย รายงานเนี้ยเฟดเนี่ยมีความกังวลเอ่อเงินเฟ้อหรือไม่ นะครับตอนนี้มีเอ่อมีการคาดการณ์กันแล้วนะครับว่าเฮ้ยน่าจะเป็นการกังวลนะครับแล้วอาจจะทำให้เอ่อการเป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องชะลอยืดออกไปนะครับแทนที่จะเป็นปีนี้อาจจะต้องเป็นปีหน้าแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาโทนนี้นะกรณีที่หนึ่งนะเพื่อนๆถ้ามาโทนนี้นะครับ เอ่อสินทรัพย์ที่จะได้ประโยชน์ นะครับก็คือน้ำมันกับทองคำเช่นเคยนะส่วนหุ้นเนี่ยจะเป็นการพักตัวไปก่อน นะครับพักตัวไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ กรณีที่หนึ่งนะใครที่มี ทองคำกับน้ำมันถือ run trend ไป แต่ถ้าไม่มีรอย่อเก็บอ่ารอย่อเก็บเนาะนะครับส่วนหุ้นคนที่ ไม่มีหุ้น นะครับ ผมว่าจังหวะนะฮะจังหวะของการสะสมเนี่ย เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยเอ่อเริ่มไหลลงมานะครับแล้วผมมองว่านะครับแนวคิดผมนะเออนะครับต้องบอกเป็นความคิดส่วนตัวนะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เอาตามสะดวกแล้วกันนะครับเอาไปคิดต่อเอง ตามความเชื่อผมเนี่ยก็คือว่า สุดท้ายเนี่ยเฟดเขาก็จะ ทำให้เงินเฟ้อลงมาแน่ๆแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็อาจจะต้องรอจังหวะของการที่ว่าเฟด action แล้วเอ่อตัว ตลาดหุ้นเนี่ย rebound ค่อยเข้าไปเก็บใช้จังหวะเทคนิคหรือว่าจังหวะจากข่าวนิดนึงนะนึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมนะครับ ส่วนคนที่ มีหุ้นไปแล้วล่ะ อันนี้แหละนะครับคุณอาจจะติดดอยไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะแล้วอาจจะต้องซื้อสะสมเพิ่ม นะในจังหวะที่ดีนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะต้องไปคิดเองนะอันนี้การบ้านของใครของมันนะครับเนาะก็อาจจะเดี๋ยวยังไงเราเราเราไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วเนาะนะครับก็คอยติดตามแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตลาดหุ้นก่อนนะครับน้ำมันทองคำพูดไปแล้วนะครับจังหวะย่อยยังไงก็แล้วแต่ว่ากันไปเนาะ ส่วนเอาตัวอเมริกาก่อนนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เผื่อคนที่เล่นหุ้นต่างประเทศนะฮะอ่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ขอเป็น time time frame day นะ time frame day นะครับดูภาพใหญ่กันนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นการโอ้โหนี่พักวันนี้นี่เปิดมา ใช่ไหมเปิดยังอ๋อยังยังยังนะครับตอนนี้สองทุ่มสี่สิบสี่นะยังนะครับ เนี่ยเมื่อวันวันก่อนนะครับเมื่อวานเนาะนะฮะที่ตลาดเปิดนะครับก็ไหลลูดลงมาเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นโซนสีเหลืองแล้วนะครับต้องบอกว่าเริ่มเป็นขาลงแล้วนะฮะแล้วก็ หลุดนะครับหลุดเอ่อ trend line channel ไปนะครับเพราะนั้น รอจังหวะกลับตัวอาจจะเป็นโซนของ หนึ่ง เอส ดี ตรงนี้หรือเปล่านะครับค่อนข้างลึกเหมือนกันนะนะครับตอนตอนตอนแรกเนี่ยนะครับเห็นเขาให้กันว่า ห้าพัน นะ ห้าพัน โดยประมาณเนาะมันคือตัวเลขจิตวิทยานะครับคือถ้ายืนอยู่ได้ก็โอเคนะแนวรับ ห้าพัน นะครับถ้าไม่อยู่ก็อาจจะลงมามองตรงลบหนึ่ง เอส ดี คือ สี่พัน เก้าร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับรอย่อก่อนนะครับแล้วรอให้เขาไซด์เวย์ออกข้างได้นะครับค่อยมาว่ากันสำหรับ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะนะ ส่วน เอ่อเซ็ตนะโอ้โหวันก่อนเนี่ยพระเอกเลยนะครับพุ่งขึ้นไปนะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะมีเจอแนวต้านแล้วนะครับแนวต้านเก่านั่นแหละนะครับประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวเลขกลมๆเนี่ยเห็นไหมชนมา สองสาม ครั้งสองครั้งไม่ผ่านนะครับอันนี้ครั้งที่สามนะครับแล้วตลาดเป็นแบบนี้ด้วยโอกาสผ่านเนี่ยยากพอสมควรนะฮะ ยากพอสมควรนะครับเออนะนอกจากปาฏิหาริย์เดลต้านะจะมาช่วยนะครับอ่ะก็หวังก็รอก็เป็นเป็นภาพของการรอดีกว่ารอพักตัวนะครับ แนวรับลึกๆก็ด้านล่าง หนึ่งสามห้าศูนย์นะฮะแถวนั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่รอก็รอเอ่อแถวแถวโซนที่เขาเคยยืนได้นะฮะอ่ะผมให้ตรงนี้ไว้นะครับตีไว้ให้เนาะนะฮะก็จะเป็นอาจจะเป็น หนึ่ง S เอ่อ หนึ่ง เอส ดี ก็ได้นะครับ หนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ แถวนี้นะครับก็อาจจะไซด์เวย์ในกรอบตรงนี้ก่อนนะสำหรับ เซ็ต Index นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะนะครับ การบ้านการบ้านของพวกเพื่อนๆนะไปเดี๋ยวรอดูนะครับวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะเขาจะมีรายงานออกมาอันนี้ทวนนะทวนนะ ความเห็นของรายงานตรงนี้นะครับให้เราลองดูตีความเนาะหรือหรือหรือรอตลาดตีความนะครับหรือนักวิเคราะห์ตีความออกมานะครับ ว่าเฟดเนี่ย เขามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับ กรณีที่หนึ่งถ้าออกมากังวล นะครับทองน้ำมันขึ้นหุ้นลง หุ้นพักฐานนะครับแต่ถ้าออกมากรณีที่สอง นะฮะ กลับกัน นะครับเฟดไม่กังวลเงินเฟ้อ นะฮะแล้วเดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ยตามที่บอกไว้นะฮะไม่รู้จะกี่ครั้งไม่รู้อ่ะอ่าตอนนี้ตลาดเชื่อว่าสองครั้งอ่ะสองครั้งก็สองครั้งนะครับ ตลาดจะ rebound ตลาดหุ้นจะ rebound นะครับทองน้ำมันจะพักอ่าเป็นภาพนี้นะนะฮะก็ลองทำการบ้านดูนะครับใครที่มี position ฝั่งไหน ก็ไปวางแผนกันนะฮะอืม นะครับ เมื่อกี้พูดถึงหุ้นไทยนะครับ ก็สลับกลับมานิดนึงนะครับ ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นการ sideway นะครับ ด้วย fundamental ของบ้านเราแล้วเนี่ย อย่างล่าสุดเนี่ยมหอการค้านะครับ ก็ออกมารายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนาะในในช่วงของเดือนมีนาคมก็อยู่ที่ หกสิบสาม ลดลง ครั้งแรกในรอบ แปด เดือนนะครับ ก็กังวลเศรษฐกิจฟื้นตัวช้านะครับ อันนี้อาจจะต้อง เอ่อเขาอาจจะยังไม่ได้ใส่ scenario ในเรื่องของตัว Digital Wallet เนาะที่เพิ่งเอ่อจะเดินเรื่องต่อนะฮะนะครับ ก็อ่ะไม่รู้แหละเดือนมีนาคมอ่ะกังวลไปก่อนแล้วนะครับอ่าก็ทำให้ตอนนี้ เอ่อเหมือนตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เป็นภาพของการที่ว่าเฮ้ย เอ่อจะไปก็ไปไม่ได้ จะลงก็ลงไม่เยอะนะเป็นภาพของการ sideway รอความชัดเจนของตัวเอ่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ผมเชื่อว่านะถ้ามีข่าวดีชัดเจนเมื่อไหร่อ่ะผมในใจนะผมคิดว่า เอ่อ ขึ้นได้ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนในเอ่อนักลงทุนในบ้านเราหรือว่าฝรั่งเองก็แล้วแต่เนี่ยเขามองแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย น่าจะ bottom อยู่แถวนี้แหละนะฮะน่าจะ bottom อยู่แถวนี้นะครับนอกจากว่ามีสงครามอะไรที่ปะทุขึ้นมาเนาะอย่างล่าสุดเนาะก็มีใช่ไหมนะครับก็หลายคนกังวลในเรื่องนั้นนะครับส่วนตัวก็มองว่าจากสถิติเนี่ยถ้าเป็นเรื่องสงครามนะจะ ยินดีที่จะซื้อหุ้นด้วยนะครับเนาะเพราะว่าจากสถิติออกมาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องสนใจฮะเอ่อราคาลงเท่าไหร่ก็ซื้อนะครับสำหรับสงครามเพราะว่าสุดท้ายจบเนี่ยหุ้นก็ขึ้นนะฮะเป็นภาพนี้นะอันนี้รายงานจากเรื่องของสถิตินะนะฮะ คราวนี้หุ้นไทยนะครับเขาจะมีสามธีมในการเล่นนะครับก็หนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องของธีมท่องเที่ยวเนาะตามฤดูกาลสงกรานต์ก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ หมดแล้วนะนะครับระวัง sell on fact นิดหนึ่งนะครับ เนาะหุ้นเก็งกำไรกลุ่มน้ำมันอ่าน้ำมันนี่คือตามธีมเลยอาจจะเป็นคุณสามารถใช้การวิเคราะห์แบบที่ผมวิเคราะห์อันนี้ก็ได้นะที่บอกไปกรณีแรกนะฮะก็อาจจะเก็งกำไรเอ่อตัวน้ำมันนะครับหุ้นกลุ่มน้ำมันก็ปตทใช่ไหมนะครับปตทสผอะไรพวกนี้นะครับหรือโรงกลั่นอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับ สามหุ้นได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวภาคการผลิตของจีนอ่านี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ ตัวเลขภาคการผลิตของจีนเนี่ยเขาเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาดีนะฮะก็แน่นอนนะครับพวก เอส ซี จี พี ใช่ป่ะนะฮะ ไอ วี แอล อะไรพวกนี้นะครับคอมโมนิดนึงนะฮะพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับเนาะก็ตอนนี้เท่าที่เห็นก็จะมีอยู่สามธีมนะครับก็ ประมาณนี้เนาะนะครับต้องขออภัยนะนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยจะ เอ่อจะใช้เว็บไซต์เพื่อเอ่อวิเคราะห์แล้วก็สแกนหาหุ้นให้ ได้ไปจับตากันนะฮะแต่เผอิญนะครับวันนี้นะครับ เอ่อปิดซ่อมนะฮะ <laughs> เว็บไซต์เราปิดซ่อมนะฮะก็ขออนุญาตนะครับอาจจะไลฟ์สั้นๆนิดนึงนะครับก็มีคำถามก็ถามมาได้นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ที่อัปเดตให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มารับชมกันเนาะส่วนใครที่แบบเอ้ยอยากจะเข้ามาพูดคุยกับ ผมแล้วก็อาจารย์แมนอาจารย์พัฒเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาฟรีนะห้องหุ้นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับห้องกองทุนต่างประเทศกองทุนรวมอ่าประหยัดภาษีอะไรก็เอ่อ คิว อาร์ Code ด้านล่างก็สามารถทำได้นะครับเนาะอันนี้ฟรีกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคคราวนี้เอ่อมีเพื่อนๆถามมานะฮะคุณชัยวัฒน์นะครับถามซิงเกอร์นะ นะฮะ นะครับก็ดูกันนิดนึงนะครับซิงเกอร์นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็วางแผนหน่อยนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ย นะครับแนวต้องบอกว่าแนว แนวรับเนี่ยตอนนี้นะครับตรง หนึ่ง เอส ดี พอดีที่เขาไปชนแล้วก็เขายืนได้เนาะ ตรงประมาณสัก สิบจุดแปด สิบจุดเก้า นะครับแต่ถ้าหลุดลงมาอาจจะเป็นภาพตลาดอ่ะคืออาจจะต้องเผื่อๆหน่อยนะครับ สิบจุดห้า เนาะนะครับถ้ายืนไม่อยู่นะครับก็ ออกไปก่อนนะฮะรอแนวรับด้านล่างเลยดีกว่านะครับที่เขาเคยไปยืนได้นะครับ เก้าจุดสี่ห้า นะครับแต่ถ้ายืนได้ สิบจุดหก นะฮะหรือ สิบจุดเก้า นะครับมีโอกาสไปต่อสูงนะ แนวต้านด้านบนเลยนะครับ สิบสองจุดห้า นะครับเนาะสำหรับตัวซิงเกอร์นะนะฮะ โอเคครับก็ วันนี้ประมาณนี้นะฮะหุ้นการบ้านเอาไว้คุยกันในห้องไลน์แล้วกันนะครับวันนี้เว็บไซต์ไม่พร้อมจริงๆนะฮะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะโอเควันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับนะที่มารับชมเอ้ยลืมนะครับสำหรับคนที่เล่นฟิวเจอร์นะอ่ะ สำหรับทองคำโหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ร้ายกาจนะ ร้ายกาจกันเลยทีเดียวนะทองคำเนี่ยนะครับก็เอ่อผมว่า bias long อ่ะนะครับเพราะนั้นรอย่อเนาะ นะ เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สองสามหกห้าจุดสามสี่ นะครับแถวๆเนี้ยนะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะขอเป็นเส้นชัวร์ๆดีกว่าเนาะ มอง Fibo ไม่เห็นนะฮะ สองสามหกห้าจุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับเนี่ยรอย่อตรงนี้ก็ stop ง่ายนะใช้ได้อยู่นะนะครับคือหลุดหลุดตรงเนี้ยมันลงแน่ นะนะครับก็กลับหน้ากลับหน้าเอา short สั้นๆ นะครับรอแนวรับถัดไปแล้วก็เล่นเล่น long ผมว่าเล่น long น่าจะได้ได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าภาพใหญ่ เขาเป็นขาขึ้นเนาะนะฮะแล้วก็ ดูโทนแล้วเนี่ยนะครับ รายงานการประชุมน่าจะออกมา ประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะมีประเด็นพอสมควรนะฮะเพราะว่ามันมีตัวเร่งเรื่องสงครามเหมือนอะไรกันด้วยนะครับผมเนาะ โอเคนะอันนี้สำหรับทองคำให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับยังไงแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับในห้อง ไลน์หุ้นนะครับแล้วก็ห้องกองทุนนะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันวันพฤหัสเนาะนะฮะวันพฤหัสนะครับส่วนใครที่เป็น สมาชิกฟรีเจอในห้องไปในห้องไลน์ใครสมาชิกแบบ แบบ วี พี นะก็เจออีกเจอเจอกันอีกห้องหนึ่งนะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ